สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ทั้งเก่าและใหม่เด้อจ้าเด้อ วันนี้ยายหยองก็มาเข้าป่า เข้าป่าหาเห็ดเหลืองจ้ะพี่น้อง โอ้ยเด้เห็นปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยายหยองเจอแล้วนี่ นี่จ้ะยายหยองมาหาเห็ดเหลืองแบบนี้จ้ะพี่น้อง ไปจ้า เดี๋ยวไปชมกันเลย ขอบคุณล่วงหน้าเด้อจ้าเด้อพี่ๆน้องๆพี่ป้านาอา สำรวจเห็ดใกล้ๆบ้านพี่น้อง ก็เดินเมื่อยหนึ่งแล้ว โอเคจ้ะเดี๋ยวยองเก็บเห็ดกันเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้ยายหยองเข้าป่าจ้าพาชมวิวป่าสวยๆจ้ะพี่น้อง บังเอิญมาเจอเห็ดดำจ้ะพี่น้อง เจอเห็ดดำกุ้มหนึ่งจ้ะ ขอบคุณเด้อจ้าเด้อทั้งเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่า ที่เข้ามาชมช่องวันว่างยายหยอง ไปจ้าพี่น้องอย่าเมาหลาย เก็บเห็ดเด้อจ้าเด้อ อือหือขึ้นอยู่กับหมดเอาเก็บจ้ะ ขายาวๆยาวๆ ขึ้นอยู่กับหญ้าพี่น้อง ขึ้นอยู่กับหญ้าแบบนี้เก็บยากพี่น้อง เดี๋ยวยายหยองขอเก็บก่อนเด้อจ้าเด้อ จ้าเจอแล้ว เห็ดเหลืองจ้า เห็ดเหลืองขาสมเห็ดดำขาสม เก็บจ้าพอได้เก็บอยู่ ถีบจักรยานมาเรื่อยๆพี่น้อง หาต่อหาต่อหาต่อ หาต่อหาต่อเพื่อเจอ ถ้าเจอเพิ่นแล้วเพิ่นต้องออกอีก นี่เห็นปะ ถ้าเจอเพิ่นแล้วมันก็ต้องอยู่ใกล้ๆนี่แหละพี่น้อง ถ้าเจอดอกแรกดอกสองมันต้องอยู่ใกล้ๆกันพี่น้องเห็นปะ แต่อีกดอกนึงแล้ว ป่าสวิตเซอร์แลนด์นี่มัน บ่ออกเป็นพุ่มเป็นพวงคือชาวบ้านชาวซองเขาเด้อพี่น้องเอ้ย เก็บทีละดอกสองดอก แต่ก็ได้กินอยู่เด้อพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง มองละดอกสองดอกยายหยองก็เก็บเอา นี่ เห็นบ่นี่ เอาถอน หาอีกหาอีกอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละพี่น้อง อู้นยายหยองเจอละ นู่นเห็นบ่ นู่นเห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวยายเดี๋ยวยายหยองจะไปเก็บเอา หาอีกหาอีกพี่น้อง ถ้ามันได้ขึ้นมันต้องขึ้นอยู่ใกล้ๆกัน เห็นบ่ เห็นบ่ ดอกไอ้น้อยกระยำกระแยมเอาถอนเอาพี่น้องถอนเอา ยายหยองก็เก็บไม่ได้พักหนึ่งแล้วพี่น้องนี่ในถุง เห็ดเมืองอัน เมืองสวิตเซอร์แลนด์นี่ขึ้นมองละดอกสองดอกพี่น้องนี่ หาอีกหาอีก นี่นี่นี่เห็นป่ะพี่น้อง ถ้ามันได้ขึ้นนะมันก็จะขึ้นอยู่ใกล้ๆกัน โอ้ยน้ำ ไม่ยองพี่บ้าจับถูกน้ำ เห็นป่ะพี่น้อง นี่ดอกนึง นี่ดอกนึงอยู่ในป่านี่เห็นป่ะ นี่ เห็ดผีบ้า หาต่อหาต่อพี่น้องจะได้เจออีก อยู่ใกล้ทางพี่น้องบ่ยาก เห็นบ่พี่น้องนี่ เห็นบ่นี่เห็นบ่ มองละดอกสองดอกพี่น้อง แต่ก็ยังดียังมีให้เก็บเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดเมืองอันนี้ อืมอันนี้เด้ อืม เน่าพี่น้องเอ้ยเน่า เสียดายจัง มันยังหายากอยู่เห็ดอันนี้ ใส่ละเห็นแวบๆ นี่ละพี่น้องวันนี้ยายหยองเดินเข้าป่าชมวิว ชมต้นไม้ฟังเสียงนกเสียงกระรอก ก็ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง ได้เห็ดเอ่อ เกาลัด ได้เห็ดเกาลัดมาสี่ดอก แล้วก็เห็ดผึ่งแม่มดสี่ห้าดอก แล้วก็ได้เห็ดเหลือง มาซ้ำนี่แหละพี่น้อง ดีกว่าอยู่บ้านซื่อๆพี่น้องเอ้ยหาชมเขาป่าเขาดงไปนั่นล่ะพี่น้อง พอได้มีแฮง โอเคจ้าพี่น้องถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าพี่น้องบ๊ายบาย